คนละกัน ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่รักทุกคนนะเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้ว เราก็รักกันนะตั้งหลายปีที่ผ่านมานะครับอยู่ด้วยกันมาเข้าใจนะ ในการทำงานของท่านของสื่อผมก็พยายามไม่ไปก้าวล่วงท่านอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ขออภัยด้วยหาก ดุไปสักนิดหนึ่งเนาะ เพราะผมก็คือเป็นประชาชนพลเมืองไทยธรรมดา ไม่ได้มียศอย่างอะไร เจ้ายศเจ้าอย่างเกียรติยศอะไรต่าง ผมก็กลายเป็นคนธรรมดาเหมือนท่านนั่นแหละ ตั้งใจมาตลอด9 ปีที่ผ่านมาเมื่อถึงเวลาที่ผมต้องพักผ่อนหรือหยุดแต่ผมก็เป็นประชาชนพลเมืองไทยคนหนึ่งธรรมดาไม่ได้มีอะไรสิทธิพิเศษอะไร ต้องมาเคารพ ยกย่องผมไม่ต้องอ่ะนะ อย่างเรื่องก่อนมีหลายเพลง
ต้องใช้เวลาเท่าไร
โอเคขอบคุณ
โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า